ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของการง้อขอคืนดีไม่สำเร็จนะคะก็เลยจะต้องแลกกันด้วยชีวิตเลยหรือนะ
อืม ครับ โอ้โห
เรื่องแบบนี้นะคะ เกิดขึ้นที่ร้านแต่งงานร้านถ่ายรูป คนเขากำลังชื่นมื่นกันจะมาถ่ายรูปหวังจะบันทึกความทรงจำปรากฏมีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในร้านค่ะ แล้วก็นำเอาคนรักเก่าแล้วก็รวมทั้งแม่ เรียกว่ามาเป็นตัวประกันนะคะ หวังที่จะง้อขอคืนดี เกือบจะไม่รอดนะคะตำรวจใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานกว่า 6 ชั่วโมงค่ะดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ หลังจากที่ได้รับแจ้งมาว่ามีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในร้านที่กำลังถ่ายรูปแต่งงานกันอยู่เลยนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมา ตำรวจก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมกันเลย ดูจังหวะที่เกลี้ยกล่อมกันค่ะ
แบบนี้มันไม่มีประโยชน์กับใครเลยครับน้องนัท พี่พันตำรวจเอกนาที พี่ไม่มีอาวุธ พี่อยากจะคุยกับน้องนัทได้ไหม เราจะหาทางออกร่วมกันครับน้องนัท แบบนี้มันไม่มีประโยชน์กับใครเลยครับน้องนัท
อ๋อนี่คือตำรวจใช่ไหม
ตำรวจบอกว่าพี่ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ
เออ
คุยกันด้วยแบบต้องใช้คำว่า ค่อนข้างจะเบาๆเพื่อให้
อืม
ผ่อนคลายอารมณ์ตั้งสติให้ได้มาพูดคุยกันเพื่อที่จะให้ผู้ก่อเหตุสงบสติอารมณ์ลงให้ได้นะคะด้านในบ้าน
ครับ โอ้ ครับ
ต้องบอกบีบหัวใจจริงๆนะคะทุกนาทีมีค่ามากๆเพราะว่าไม่ได้ไปมือเปล่าค่ะถือปืนไปด้วยนะคะตอนแรกยิงปืนเข้าไปที่ประตู1นัดแล้วก็ในที่สุดสามารถเข้าไปในบ้านได้ พันตำรวจเอกณทีสุขุนาค่ะซึ่งเป็นผู้กำกับการสภ.จห.จังหวัดนครราชสีมากำลังเกลี้ยกล่อมเลยนายโกศลอายุ 37 ปีใช้ปืนลูกโม่.38 ตอนแรกอย่างที่บอกยิงไปที่ประตูก่อน1นัดหลังจากนั้นจับแฟนสาวแล้วก็แม่ค่ะรวมทั้งด้านในเนี่ยเขากำลังคือถ่ายรูปแต่งงานนะคะก็คงจะมีการจัดเป็นสตูดิโอมีลูกค้าอยู่ด้วย
ครับ
ก็เป็นตัวประกันอยู่ในจุดเกิดเหตุอยู่ในหมู่บ้านนะคะแล้วก็ดูลักษณะเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหมู่บ้านหรูทีเดียวนะคะก็ช่วงเย็นวันนี้ร้านถ่ายรูปแต่งงานในหมู่บ้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ใช่ฮะที่เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปยืนอยู่หน้าบ้านนะแล้วก็ตะโกนเข้าไปพยายามจะเจรจากับผู้ที่ก่อเหตุจับตัวประกันเอาไว้อยู่คุณผู้ชมฮะคือใช้เวลาเนี่ย
ค่ะ
5-6 ชั่วโมงนะสุดท้ายตัวของนายโกศลทนแรงกดดันไม่ไหวครับยอมมอบตัวนี่มีการปีนหน้าต่างช่วยตัวประกันออกมาก่อนนะฮะทุกคนปลอดภัยดีนะแล้วหลังจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปสอบสวนต่อที่สภ.จห.มีคำบอกเล่าของกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าผู้ก่อเหตุนั่งรถมาลงที่หน้าร้านที่เกิดเหตุถือปืนมาเลยฮะถือปืนมาเสร็จคนในบ้านเห็นไงว่าตัวผู้ก่อเหตุมาแล้ว
ค่ะ
ก็น่าจะมีการทะเลาะกันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วอะพอเห็นหน้าปั๊บรู้เลยว่าต้องมาก่อเหตุมาไม่ดีแน่ๆก็เลยรีบวิ่งไปล็อกประตูกระจกหน้าบ้านนึกออกใช่ไหมฮะประตูบานเลื่อนที่เป็นกระจกนั่นแหละแต่ตัวผู้ก่อเหตุลงมามีปืนอยู่ในมือแล้วเห็นว่าคนในบ้านล็อกประตูปั๊บโมโหครับ
อืม ค่ะ
ยิงประตูกระจก1นัด แล้วก็เข้าไปในบ้านได้ทีนี้4คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำแต่สุดท้ายคุณผู้ชมครับประตูห้องน้ำเนี่ยมันกั้นความโมโหของผู้ก่อเหตุไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวไปฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
ถือปืนลงไปด้วยแล้วคนในบ้านเห็นถือปืนแล้วเขาล็อกประตูนอกบ้าน แล้วก็เข้าไปหลบในห้อง
อ่า
แล้วก็ล็อกห้องไว้แล้วเขา
เขายิงเขาได้ยิงไหมครับ
จะยิงกระจกครับแล้วเข้าไปแล้วเขาไม่ยิงคนข้างในครับเขาขอคุยกับผู้หญิงคนเก่าครับ
ก็คือว่าก่อนเข้าไปในบ้านเขายิงประตูก่อน
ใช่ครับ
อ๋อคือสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
น่าจะเขาเลิกกันนะครับน่าจะยังไม่ลงเอยกันนะครับ
อ๋อก็คือมาง้อแฟน
ใช่ครับประมาณนั้น
จะใช้คำว่ามาง้อหรือมาขู่นะเอาปืนมาด้วย
มาง้ออีกเอาปืนมาง้อเนอะ
แต่ถามว่าทำไมแค้นใจขนาดนี้ทำไมถึงจะต้องลงมือกันก่อเหตุขนาดนี้นี่มันต้องเจ็บช้ำกันพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่รักกับทางด้านผู้หญิงเนี่ยก็เลยเปิดร้านถ่ายรูปให้เป็นคนลงทุนให้เลยธุรกิจที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยถ่ายรูปงานแต่งให้คนอื่นมีความสุขฝั่งผู้ก่อเหตุเป็นคนที่ลงทุนเปิดร้านให้
ครับ อ๋อ ครับ
ตั้งแต่
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยแหละโอ้บ้านใหม่ๆที่เห็นเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมแล้วค่ะแต่ทีนี้ความรักมันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้พอเลิกกันปุ๊บฝ่ายหญิงขอเลิกแต่ว่าร้านก็ยังไปต่อไงฝ่ายชายนะคะก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพยายามจะง้อขอคืนดียังไงก็ยังไม่ยอมที่จะกลับมาฝั่งผู้หญิงไปมีคนใหม่แล้วด้วยนะคะโมโหค่ะไม่พอใจตัดสินใจถือปืนบุกเข้าไปก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
เรื่องของอาวุธปืนก็เรื่องหนึ่งนะคะว่าเป็นปืนที่หามาได้อย่างไรเข้ามาในหมู่บ้านที่ลักษณะแบบนี้น่าจะมีลักษณะของรปภ.อะไรอยู่ด้านหน้านะเข้ามาด้านในตอนแรกหรืออาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยแต่พอมาเกิดเหตุแบบนี้ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะมียุทธวิธีในการเกลี้ยกล่อมสุดท้าย
ครับ ใช่
ช่วยเหลือมาได้ทั้งหมดนะคะ
5-6 ชั่วโมงนะในการที่เจรจาสุดท้ายออกมาได้ตัวผู้ชายคนที่จะไปง้อเขากลายเป็นตัวเองโดนคดีไปอีกผู้หญิงเนี่ยก็ยังอยู่บ้านต่อนะ